สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังติดตามชมช่อง Rose London นะคะแล้วก็ทาง Facebook นะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเราทำงาน 6 วันติดนะทำงาน 6 วันติดเนี่ยมา 2 อาทิตย์แล้วนะคะแล้วก็นะได้สินค้าที่รถไป CF ออนไลน์จากแม่ค้าในเกาะอังกฤษเนี่ยนะคะจากหลายร้านเยอะมากเนอะเลยไม่มีเวลามาทำรีวิวให้นะคะเพราะว่า ร้านยุ่งนะคะก็เหนื่อยเนอะกลับมาวันนี้วันหยุดค่ะเลยมีเวลามาทำรีวิวนะคะวันนี้ขอทำรีวิวร้านแรกให้กับเพื่อนสาวนะคะร้านของโบเนอะนะคะโบนี่รถก็รู้จักมาได้นะคะปีหนึ่งแล้วนะก็ซื้อของจากร้านนางนะคะเป็นแม่ค้าที่ให้ราคานะคะดีงามมาก bargain แล้วก็จะมีการจัดโปรโมชั่นนะคะเป็นของ pre-order นะแล้วก็ โบเนี่ยเขาก็จะ แบบคือถ้าเราเนี่ยนะคะต้องการของแบบว่ามันต่างรอบกันอย่างนี้นะของยังมาไม่ครบแล้วรถสั่งให้โบบอกโบคะเดี๋ยวโบวางบิลรวดเดียวนะรอให้ของครบก่อนแล้วก็ค่อยส่งออกทีเดียวเพื่อที่มันจะได้คุ้มค่าส่งนะคะโบก็จะ ส่งทีเดียวนะคะยอดที่เราซื้อร้านโบนี่อันนี้นี่เกือบ400 ปอนด์นะครั้งนี้เพื่อนๆอาจจะตกใจว่าเอ้ยทำไมไปซื้ออะไรมันแพงแต่ก็คือรถต้องบอกนะคะว่า รถเนี่ยอายุ 44 ปีแล้วนะคะลูกสาว 2 คนนะทำงาน full time ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะต้องบอกเลยนะ ที่ลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ หุ่นเพียวได้เนี่ยเพราะว่าลดกินอาหารเสริมนะคะแล้วมันไม่อันตรายไม่มีผลต่อการทำงานยังมีแรงทำงานนะคะนะ กระปี้กระเป๋านะคะผิวหนังผิวหน้าเนี่ยไม่เปิดฟิลเตอร์ยังดูเด็กนะคะนะเพราะว่าเราใช้อาหารเสริมช่วยนะคะใช้ครีมนะคะใช้เซรั่มดีๆเนี่ยนะคะที่ Make in Thailand เลยรถไม่ฉีดฟิลเลอร์โบท็อกเข้าหน้านะคะเพราะว่า แฟนรถเขาไม่เห็นด้วยนะคะให้มีสารเคมีซึ่งมันเป็นอันตรายเข้าหน้านะคะเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยรักสวยรักงามอยากจะดูแลผิวพรรณนะคะกินแบบ supplement หรือว่า นะคะกินอาหารดีๆนะแล้วก็คือใช้ครีมดีๆแค่นี้หนังหน้าแล้วก็มันก็ดูโอเคนะคะในวัย 14 นะ วันนี้เดี๋ยวรถจะมารีวิวนะว่ารถไปซื้อสินค้าอะไรกับจากร้านของโบมาบ้างนะคะนะ อันนี้นะคะเป็น ชาแตงโมนะคะชาแตงโมเนี่ยมันเป็น ชาที่ ช่วยนะคะระบบขับถ่ายนะ ดีท็อกนะคะล้างลำไส้แล้วก็ ช่วยทำให้เราเนี่ยกินเข้าไปแล้วก็คือว่าเหมือนเรากินของหวานนะคะคือไม่อยากกิน ขนมนะพอเราดื่มไปหลังดินเนอร์นะแล้วก็ใครถ้าแบบหลังอาหารเนี่ยจะต้องกินไอศครีมหรืออะไรเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปแทนนะคะมันจะให้ความหวานนะคะแล้วก็แต่ว่าไม่อ้วนเป็น ไม่มีน้ำตาลเนอะแล้วก็อันนี้เนี่ยพอดื่มเข้าไปแล้วก็จะ ขับถ่ายนะคะแล้วก็เรากินมาได้สักประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณ3เดือนแล้วนะคะนะเราจะกินสลับกับพวก ยี่ห้อต่างๆนะพวกโกโก้นะคะหรือว่าเป็นชานะคะแบบว่าแบบบล็อกเบิร์นนะคะพอเราจะกินตัวนี้เนอะอันนี้นะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะจะมีผงแตงโมผงแก้วมังกร ผงเจียวกุหลานผงแอปเปิลนะคะ แล้วก็มีเบต้ากลูแคนจากข้าวโอ๊ตนะคะผงส้มสารสกัดจากส้มแขกผงกีวีผงเมลอนนะคะนะตัวนี้นี่เป็นตัวดังของ TikTok นะคะขายมา 4-5 ปีแล้วนะ ยอดขายดีมาก1คือราคาไม่แพงนะคะราคา affordable นะคะ เป็น supply เนี่ยอยู่ได้30วันนะ1ซองมี30 sachet นะคะนะอันนี้นะก็ทานนะคะเพื่อที่จะ ให้ร่างกายเนี่ยนะคะลดอาการบวมโซเดียมด้วยอันนี้นะคะอันนี้ก็ ลดทานมาแล้วรู้สึกดีนะคะแล้วโบเอาเข้ามาขายทุกรอบนี่ก็ ขายหมดนะคะตัวนี้นะเราเลยสั่งมาเพิ่มนะคะ ชาแตงโมของอากาเนะ2ถุงนะคะ ใครอยากรู้ว่าโบขายราคาอะไรเท่าไหร่เนี่ยคุณจะต้องเข้าไปเป็นเพื่อนโบนะเราติดแผนที่ลายแทงเอาไว้ให้แล้วนะคะแต่เราจะไม่บอกนะว่าโบขายเท่าไหร่นะคะนะคุณต้องไปตามโปรโมชั่นเวลาโบเขาจัดโปรโมชั่นเนี่ยมันจะมีนะคะนะ แล้วอันนี้ก็ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของอากาเนะนะคะ อันนี้นี่รถซื้อให้ลูกสาวคนโตน้องเคนด้าน้องเคนด้าอายุ13ปีนะคะ มีสิวสาวเห่อขึ้นตามวัยนะคะ โบเอาตัวนี้มาขายก่อนที่รถจะไป CF เนี่ยรถก็ไปดูรีวิวนะคะใน TikTok ใน YouTube นะคะ เด็กวัยรุ่นนะ สิวตึมเลยกินไปประมาณเดือน2เดือนเนี่ยผิว สิวยุบลงนะคะจากที่มีรอยจากสิวดำแดงเนี่ยลดลงนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจซื้อให้เคนด้ากินนะคะเคนด้าเนี่ยกินมาได้ประมาณ3 เดือนแล้วคือน้องชอบนะคะน้องสิวไม่หายแล้วค่ะเพราะว่าน้องยังมีฮอร์โมนของวัยรุ่น teenager นะคะนะ แต่ว่าไม่หน้าตาดีขึ้นนะคะจากแผลเป็นรอยสิวดำแดงเนี่ยคือมันค่อนข้างแฟร์ลงแล้วก็คือ สิวมันก็จะไม่แบบปะทุเดือดนะคะมันเหมือนสิวผดนะตอนนี้มันจะไม่เป็นสิวแบบอักเสบหรืออะไรเนี่ยอันนี้กินได้ผลแล้วก็ CF มาให้ลูกรถนะคะทั้งหมด เป็น3ถุงใหญ่ใน1ถุงเนี่ยจะมี30 sachet นะคะก็กินได้ตกประมาณ1เดือนเนาะ เราก็ซื้อมาเป็นสต็อกให้ลูกของเราเนี่ย3เดือนเลยสั่งมาทีเนี่ยนะคะคุ้มค่าขนส่งเลยนะอันนี้ก็หมดไปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของอากาเนะนะคะใครสนใจนะ แล้วอยู่เกาะอังกฤษนะคะ เข้าไปนะ add โบเป็นเพื่อน แล้วก็ใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปดูรีวิวใน TikTok ใน YouTube นะคะ ไป search ในGoogle Facebook นะคะ ไปดูรีวิวจริงจากผู้ใช้จริงโดยที่ไม่ต้องใช้ Celebrity นะคะนะ เพราะมีการกินจริงรีวิวจริงนะคะ แล้วลูกสาวรสกินแล้วก็ผิวดีขึ้นจริง อันนี้ก็ช่วยเรื่องแผลเป็นรอยดำรอยแดงคนมีสิวนะคะ หรือว่าใครที่มีริ้วรอยอะไรเนี่ยกินแล้วผิวมันก็จะใสขึ้นนะคะ มันก็จะ bling bling ขึ้นนะ อันนี้นะคะนะจากร้านของโบค่ะ แล้วก็ นะคะ ผลิตภัณฑ์ของนางบีเนี่ยรถเคยกินมาแล้วนะคะ ชาเขียวแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ของเยนีนะคะงวดนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ของนางบีเนี่ยนะคะ ชาไทยนะคะนะ บล็อกเบิร์นนะคะ แล้วก็ช่วย เป็นเครื่องดื่มที่มัน ระบายนะคะ แล้วอันนี้เราเคยกินมาแล้วเนาะแล้วก็ นางบีเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ชาไทยขายนะคะ แล้วโบมาจัดโปรโมชั่นแบบว่าดีงามมากนะคะรถก็เลยแบบ สั่งมานะคะ โปรโมชั่น 3 ถุงนะคะ เท่าไหร่ใครสนใจนะคะ ต้องเข้าไป add โบเป็นเพื่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชาเขียวนะคะ ชาเขียวเนอะเพราะว่าตัวนี้เวลาเราดื่มนะคะ เราก็จะอิ่มเนอะเราก็จะไม่มีความอยากกินขนมจุกจิกหรือว่าอยากไปกินอะไรที่แบบว่า มันแบบว่ามีแคลอรี่สูงนะคะ มันจะช่วยทำให้เราอิ่ม แล้วก็ช่วยทำให้เราเนี่ยนะคะขับถ่ายง่ายนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ชาเขียวของ บีนะคะ ของคุณบีนะของนางบีอันนี้นะคะ ก็ผ่านไปนะคะ อันนี้ก็เป็น นะคะ เป็นมาร์กหน้านะคะ มาร์กหน้าทองคำนะคะ อันนี้โรสเนี่ยใช้มาแล้วนะคะ พอล้างหน้าออกมาปุ๊บเนี่ยคือหน้าใสกิ๊บเลยนะคะนะมาร์กไว้ทั้งคืนทำทุก2 วัน2 คืนทำทีมาร์กหน้ามาร์กคอนะคะ แล้วหน้าก็จะใส นะคะนะเนี่ยตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยรถไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์อะไรเลยนะแล้วรถใช้แป้งเด็กรถไม่ได้ใช้แป้ง foundation นะคะ หรือว่ารองพื้นเลยเพราะรถไม่ชอบนะคะ มันจะทำให้รูขุมขนอุดตันแล้วก็หน้าเป็นริ้วรอย แล้วก็อาจจะทำให้เกิดสิวได้นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณรู้จักการ บำรุงหน้าอย่างดีใช้เซรั่มใช้ มอยเจอไรเซอร์แล้วก็มีตัวมาร์กตัวนี้ช่วยนะคะนะ คุณก็คือจะหน้าใสนะคะ ตัวนี้ลดให้เคนด้าใช้ด้วย ช่วยลด รอยสิวนะคะรอยแดงรอยดำนะคะแล้วก็ฝ้ากระจางลงหน้ากระจ่างใสนะคะทาตั้งแต่คอลงมาเลยนะคะช่วยลดริ้วรอยด้วยอันนี้รถยืนยันเพราะรถใช้เนี่ยมาทั้งหมด3กระปุกพอโบมาเปิดรอบนะคะรถก็จะซื้อตุนๆแน่นๆอย่างเงี้ยไว้แหละเพราะว่ารถต้องใช้ด้วยแล้วก็ต้องให้ลูกสาวคนโตรถใช้ด้วยเพราะว่าน้องมีแผลเป็นนะคะจากรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิววัยรุ่นนะอันนี้นะคะซื้อมาจากร้านโบอีกเช่นกันนะคะโปรโมชั่นนะดีที่สุดในเกาะอังกฤษราคาดีที่สุดในเกาะอังกฤษแต่เราจะไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่คุณจะต้อง add โบแล้วไปถามราคาไปคุยกันหลังบ้านเอาเองนะคะแล้วก็ไปดูโปรโมชั่นหน้าบ้านเขานะคะแล้วอันนี้ก็ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ Block Burn ของ คุณโอซี่นะคะของคุณหนิงปณิตานะตัวนี้เราเคยกินแล้วนะคะตัวนี้นี่ไม่มีอาการใจสั่นนะคะคือกินอาหารได้แต่จะกินได้น้อยลงนะคะแต่ว่า มันจะมีกระบองเพชรตัว ส่วนผสมที่เป็นกระบองเพชรเนี่ยแหละค่ะนะมันจะทำให้เราหิวน้ำเราก็จะดื่มน้ำเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะวันหนึ่ง2 ลิตรขึ้นเนี่ยนะอันนี้แต่ว่าเรากินอาหารได้นะไม่ใช่มันทำให้เราเบื่ออาหารไม่ใช่ยานะคะอันนี้เป็นอาหารเสริมแล้วก็ช่วย block burn เพื่อนๆจะเห็นนะว่าโรสเนี่ย น้ำหนักลดลงไปนะคะหน้าก็คือจะเรียวลงนะคะนะเราก็รู้สึกตัวเองได้เพราะว่าเสื้อผ้าที่รถใส่นะคะเครื่องประดับ จิวเวลรี่อะไรทั้งหมดเนี่ยมันจะหลวมโครกมันจะหลวมอะข้อมือลดจาก 15.5 นี่เหลือประมาณ 14.5 นะคะลดไปนิ้วนึงเนาะอันนี้แล้วก็กินนะคะสลับกับยี่ห้ออื่นเนาะเพื่อที่มันจะได้ไม่เกิดอาการดื้อยานะคะอันนี้โอซี่นะ โบจัดโปรโมชั่น5กล่องนะคะอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ราคาดียังไงเนี่ยต้องเข้าไปนะคะไป add เป็นเพื่อนกับโบแต่บอกเลยว่างวดเนี่ยที่ลดได้ราคามาเนี่ยได้ราคาดีเพราะว่ามีการจัดโปรโมชั่นแล้วก็มีการซื้อเนี่ยนะคะเยอะนะโบก็นะให้ราคาแบบ bargain เลยนะคะแล้วก็ มีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่รถไปสั่งซื้อกับโบเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพราะว่าเวลารถไป เห็นรีวิวนะคะใน TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ย นะมันใช้ดีก็ นะคะเราก็จะสั่งโบเลยนะคะว่าโบรถอยากลองใช้ตัวนี้นะโบไปเอามาให้รถได้ไหม โบก็จะ เพราะว่าโบเขาสนิทกับชิปปิ้งเขา สนิทกับนะคะเอเจนซี่ที่ ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทุกตัวของเมืองไทยนะคะนะเขาก็จะได้ราคาดีแล้วก็ได้ของจริงที่ สามารถตรวจสอบได้นะคะว่าไม่ใช่ของปลอมนะเพราะว่าอันนี้เป็นอาชีพโบก็ทำขายมานะคะหลายปีแล้วเนอะโบเป็นแม่ค้าที่ มีชื่อเสียงในเกาะอังกฤษนะ เอาของมาลงกี่รอบนี่ก็คือขายหมดนะคะ ก็ถือว่าเป็นร้านที่เชื่อถือได้นะคะนะ ขายของดีมีคุณภาพแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแม่ค้าแล้วก็ป๋านะคะ สามีของโบเนี่ยลองใช้ผลิตภัณฑ์ในร้านจริงๆ ถ้าของดีและเขาใช้ได้ผลเนี่ยเขาจะเอามาขายนะคะนะแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้เป็น ครีมมาร์กหน้าตัวใหม่นะคะพรีเซนเตอร์เนี่ยคือนางสาวไทยปุ๊กลุกนะคะนะชื่อยี่ห้อดีพราวนะคะโบเขาเคยลองใช้มาแล้วแหละก่อนที่เขาจะเอามาลงขาย แล้วโบเนี่ยอายุแก่กว่ารถ1 ปีนะคะโบอายุ 45 นะคะ แต่โบเนี่ยหน้าเหมือนเด็กอายุ 20 นะคะ ลองไปดูนะว่า แม่ค้าที่รถบอกเนี่ยนะคะ ผิวเด็กจริงๆนะคะ คุยกับนางเปิดกล้องคุยกันอะหลังบ้าน โบไม่มีริ้วรอยไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะโบมีการดูแลผิวหน้าที่ดีนะคะ อันนี้โบก็บอกแนะนำรถอันนี้เป็นส่วนผสมธรรมชาติเลยนะคะนะ น้องปุ๊กลุกนางสาวไทยเนี่ยเขาทำรีวิวนะ คือหน้าเขาใสมากนะคะ โดยที่ไม่ต้องแต่งเลยนะ เวลาเขามาทำรีวิวเนี่ย ตัวนี้โบใช้แล้วดี โบจัดโปรโมชั่นนะคะ ทั้งหมด 4 กล่องแล้วก็เลย ลองเอามาดูนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ใช้แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวรถจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีนะ ตัวนี้ยังไม่เคยใช้แต่โบใช้แล้วดี แล้วเขาเอามาขายแล้วรถเห็นโบหน้าใสจริงรถก็เลยซื้อนะคะ ส่วนตัวนี้นี่ เป็น นะคะ เป็น tint นะคะนะ จากเมืองไทยนะจะมีทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่า root water นะคะนะ ก็คือว่า อันเนี้ยใช้ทาตาเปลือกตาทาแก้มทาปากนะคะนะสีมันก็ไม่ลอกแล้วก็เป็นรสชาติทั้งผลไม้ทั้งหมดนะ อันนี้นะคะนะ อันนี้ก็ รถบอกให้โบเนี่ยเอามาทุกสีนะคะเพราะรถต้องการลองเพราะว่าเดือนหน้ารถจะไปเที่ยวเตอร์กีนะรถก็ไม่อยากที่จะขนกระเป๋าเครื่องสำอางไปเยอะ อยากจะถือตัว tint เนี่ยแค่2สีก็ได้ไปนะคะ ทาได้ที่เปลือกตาที่แก้มที่ปากเนี่ยนะคะ แล้วก็คือจบเลยทาแป้งทามัสคาร่าคือจบนะคะนะไม่หนักกระเป๋าในการเดินทางพกแค่นี้นะคะนะใครที่ชอบแต่งหน้าแนวธรรมชาติ ไม่ชอบแต่งหน้าแบบหนาๆจัดๆนะคะ ชอบแต่งลุคคุณหนู everyday look นะคะ แต่งหน้าแล้วรู้สึกว่านะคะหน้าดูสดใสเหมือนเด็กวัยรุ่น แนะนำ tint ตัวนี้เลยนะ มันมีหลายสีนะคะนะ แต่พอแต่งออกมาแล้วเนี่ยคือแบบเราได้ลุคธรรมชาติมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถอายุ 44 ปีรถไม่อยากแต่งหน้าจัด เพราะว่าคนอายุมากพอแต่งหน้าจัดปุ๊บเนี่ยนะคะ เราจะดูแก่ไปเลย เราต้องแต่งหน้าแบบว่าบางๆอ่อนๆนะคะนะ แล้วก็โชว์ผิวที่ดีสดใสนะคะในการบำรุงนะคะ มันถึงจะดูเด็กเนอะถ้าเราไปแต่งหน้าหนาอะไรเงี้ยมันไม่เข้ากับ สาววัย 40 ขึ้น อันนี้นะคะ เดี๋ยวตัวเนี้ยโรสเห็นนะคะ รีวิวดีมากนะ แล้วก็ขายดีนะที่เมืองไทย อันนี้ ชื่อยี่ห้อ Fit Color นะคะนะ แล้วยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาบอกเพื่อนๆว่าใช้ดีไม่ดีนะคะ แต่อันนี้รถไป CF มาจากร้านโบอีกเช่นกัน แล้วอันนี้ก็นะคะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะที่โบแถมมาให้รถนะคะนะ อันนี้ของแถมจากร้านของโบนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นกิ๊บนะคะ เรารัดมวยผมเสร็จแล้วเราเอากิ๊บตัวนี้หนีบนะคะ โบให้รถมาฟรีๆนะ แล้วอันนี้ก็เป็น มาสก์เจลลี่นะคะ ที่โบแถมมาให้รถอีก แล้วก็ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ โบแถมมาให้รถด้วย แล้วก็ แถมวิต้าเจลลี่มาร์กโอ้โห โบแถมมาแล้วก็มี มาร์กลังนกนะคะของ HIN Hin นะคะของ เกาหลีเนอะโบให้รถมาทั้งหมดนี่นะคะ3ซองนะคะ ตัวนี้เราเคยใช้แล้วนะ ใช้ดีมากแต่ว่าเผอิญเราไปใช้ยี่ห้ออื่นเราก็เลยไม่ได้ซื้อยี่ห้อนี้นะคะนะตัวนี้นี่รถrecommend เลยแล้วโบเขาก็ขายอยู่ด้วยนะ ก็งวดนี้หมดไปเกือบ400 ปอนด์นะคะ แต่รถบอกเลยนะได้สต็อกแน่นๆนะคะ สามารถเนี่ยอยู่ได้2 เดือนอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เราต้องขอขอบคุณโบมากๆนะคะ ที่แถมของแถมนะ ให้รถแล้วก็ รอให้ของมาครบรอบจนหมดก่อนแล้วโบถึงทำการส่งนะคะ ของมาให้รถนะ เราต้องขอขอบคุณโบนะคะ ที่แบบว่า เวลารถมีปัญหาอะไรรถโทรไปหาโบเนี่ยโบรับสายทันที แต่ถ้าโบรับสายไม่ได้เนี่ย โบก็จะบอกรถเดี๋ยวโบเข้าบ้านก่อนนะ ตอนนี้โบยังอยู่ร้านเดี๋ยวโบโทรมาหารถรถมี ข้อสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวไหนอะไรยังไงเนี่ย คือโทรหาโบโบเป็นแม่ค้าที่น่ารักโบจะรีบแบบโทรกลับนะคะ แล้วตัวไหนที่แบบว่าใช้แล้วไม่ดีเราบอกโบเราใช้ตัวนี้เราไม่ชอบอ่ะโบเขาบอกไม่เป็นไรนะคะเขาก็จะรับฟังแล้วเขาก็จะไปบอกว่าเขาตัวนี้ลูกค้าใช้ไม่ชอบเขาก็เหมือนเป็น feedback ให้กับ บริษัทนะคะที่เมืองไทยด้วยว่าลูกค้าใช้ตัวนี้ดี ใช้ตัวนี้ไม่ดีไม่ชอบ อย่าเอามาขายอีกนะคะอะไรอย่างเงี้ยเนอะ โบเขาก็จะสรรหาสิ่งดีๆมาให้ไซฟอร์เพื่อนๆในเกาะอังกฤษนะคะ อย่าลืมไปกดเป็นเพื่อนนางนะคะ ไปอุดหนุนสินค้าโบโบนี่ไม่ได้สักแต่จะขายสินค้านะ โบยังสามารถแนะนำว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยเหมาะสมกับสภาพผิวอย่างรถมีปัญหาเรื่องผิวหน้าของลูกสาวคนโตนะคะ โบเขาก็จะแนะนำแบบสบู่ผลิตภัณฑ์อะไรซึ่งเคนด้าเนี่ยนะคะ ผิวหน้านางก็จะดีขึ้นเลยนะคะนะวันนี้ขอจากไปก่อนค่ะนะ ขอทำรีวิวให้กับร้านบ้านโบแค่นี้นะคะ ขอให้ร้านโบรวยๆเฮงๆ ปังๆ มียอด pre-order ยอดขายพุ่งกระฉูดนะคะนะทุกรอบเลยค่ะ จาก Rose London ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบอกฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด